สอง ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ นี่คือขั้วตรงข้ามของกามราคะ มันคือแรงผลัก คือความโกรธ ความเกลียด ความหงุดหงิดใจ ความไม่พอใจเมื่อเจอกับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา เมื่อมีคนมาด่าทอหรือเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้าย อนาคามีจะรับรู้ได้ว่า สภาวะที่ไม่น่าพอใจนั้น แต่จิตจะไม่ถูกปรุงแต่งให้เกิดเป็นความโกรธหรือความแค้นเคืองใดๆเลย เหมือนน้ำที่ราดลงบนใบบัว แม้สัมผัสแต่ไม่เปียกซึม จิตจะสงบนิ่ง มั่นคง ไม่หวั่นไหว เพราะจิตของอนาคามีได้ถอนรากของปฏิฆะออกไปหมดสิ้น อนาคามีแปลว่า ผู้ไม่หวนกลับมา หรือ non-returner เพราะจะไม่กลับมาเกิดในกามภพทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์ที่ยังเสพกามอีกต่อไปแล้ว เพราะแม้จะเห็นโลกใบเดียวกับเรา แต่เป็นโลกที่ถูกลดทอนอำนาจลงอย่างสมบูรณ์ ไม่มีผลต่อจิตของท่านอีกต่อไป จิตมีอิสรภาพในระดับที่สูงมาก แล้วอนาคามียังเหลือสังโยชน์อะไรอยู่ สิ่งที่ยังเหลืออยู่คือสังโยชน์เบื้องสูงที่มีความละเอียดกว่ากามมาก คือความติดใจในฌานแบบรูปฌานและแบบอรูปฌาน ความถือตัวอย่างละเอียด ความฟุ้งซ่านอย่างละเอียด และความไม่รู้ในอริยสัจเล็กน้อยครับ